สวัสดีครับพี่น้องครับนี่ครับบรรยากาศนะครับหนาทางเขานะครับผม
คือว่าดีหลายเที่ยเลย
เห็นกันหรือเปล่า
เห็นกันแล้วอยู่หน้าทางเขาเมื่อกี้แล้ว
เอามัน โอ้
แจ๋ว
อะไร
พี่ว่าเราเจอกันรอบนึงแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เอหันหน้าหัวเลย
นี่ครับผม นี่ครับ
แม่เอ
นี่ครับผม
ไอเอเดี๋ยวไปยิง
ไปครับพี่น้องสิพาไปเบิ้งบรรยากาศครับ พี่น้องเฮามาจากหมองทางไกลนะครับ
สังกะสี
พี่น้องไป
ทีมงานสังกะสีพ่อแต้มปิดสังกะสีฝั่งซ้ายของหมอลำให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้รบกวนพี่น้องที่นะครับออกไปซื้อบัตรซื้อตั๋วจะเข้าด้วยครับเด้อ้นะครับเนื่องจาก
เอามาสวัสดีครับ โอ มาวังใดๆนะครับ
พี่น้องให้ความต้อนรับกันตั้งแต่เว้นนะครับ
เสียเอ
มาเป็นกำลัง
แมนแล้ว
ข่าวว่าคุณอยู่ที่สมุทรปราการทำไมคุณโผล่มาตรงนี้
ใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบันแพงมือนี้อากาศดีก็ต้องเฝ้าครับ
วาบวาบวาบใส่วาบ
มือนี้หัวแต่
ทำไมคุณบอกผมว่าคุณอยู่สมุทรปราการ
เวลา 18 นาฬิกา 04มือนี้อากาศดีครับก็ต้องเฝ้าครับพี่น้อง
แมน โอ้ย
ทีนี้นะครับเราปรับรูปแบบใหม่
ว่าที่บ่ได้มานั่นล่ะ
เราไม่ได้ฝังแขน
บัดนี้ก็เลยพี่บ่าวเลยโทรหา
นะครับเราจะมี wristband ให้
มากับพี่เบาเหรอ
แมนครับ
นะครับคือกล่อง
มากับพี่บ่าว
คันเดียว
แขนนะครับฝากทีมงานหน้าประตู
คันเดียว ยาวมาเลย
นะครับฝากทีมงานเอ่อเจ้าที่การเราด้วยนะครับ แนะนำการติดกล่องแขนในเพื่อนน้ำทีแนะนำพี่ๆเขาด้วยนะครับ
ยังเลย โอ้จัก
ว่าติดยังไงสำหรับใครที่มีกล้องแขนถือว่าเดินเข้าเดินออกด้านหลังเวที
ทายกันเอง พากันทายกันเองอยู่นี่ล่ะ
ด้านหน้าเวทีได้ตลอดมันถูกนั่นสามมือกับว่ารู้นะครับอันนี้คือปรับรูปแบบใหม่เพื่อความชัดเจนนะครับใครกระโดดเข้ากระโดดออกจะมองเห็นทั้งหมดเลย
นี่ครับพี่น้องครับ
อะไรนะครับขอรถพี่จุนครับทีมงานไลฟ์สดเอ่อรบกวนดูรถตู้สองคันนี้ให้ผมด้วยครับ พี่มอสพี่มอสอ่ารถรถพี่มอสเอา
ลา
ขยับ
เอ้ย
จะเอาไปมุมไหน
ได้บ่ล่ะบ่เอ่ยมีวาสนาที่เคยเดินลาบ่มี
ใช่นะเจ
เจ้าคอนโด
เอาก็เลย
มันเร็ว
ไปใส่ละสองพัน
มันเร็วไปร้านค้า
อ่านี่แค่แค่เขาเรียกอะไรครับ
ฝากน้องๆดูด้วยนะครับร้านค้า
อ่าโปสเตอร์
อ่า
ก็โอ้โหสุดยอดแล้วนะครับผม
สำหรับเจ้าหน้าที่
โคตรโคตรย้อนยุคอะ
ทีมงาน
ย้อนยุคเลยครับ ใคร
ทีม
สมัย
ที่เคยเข้าเอ่อโรงภาพยนตร์
ทั้งจอไฟแล้วก็ไลฟ์สด
นะครับผม
สมัยก่อน
อยู่
สมัย
เพิ่น
ที่เอ้ย
ก่อนนี่ครับผม
วาดเอาจังซี่ล่ะ
แต่ที่ดูนะครับ
อ่าลักษณะประมาณนี้นะครับผม
นะครับ
นี่ครับพี่น้อง
อ่าสำหรับ
เบิ่งครับผม
คนนอกนะครับ หรือใส่เสื้อสีอื่นต้องติดต่อด้านหน้าประตูนะครับ ถ้าถ้าไม่มีกล้องแขนก็คือท่านท่านเข้าไม่ได้และก็จะออกไปแต่ต้องซื้อบัตรไม่ที่เรา
หาผู้ใดซื้อตั๋วให้เนี่ย พุ่นละหมูเขาเบิดพุ่นละจังน้ำก้นเขา
นะครับอันนี้ฝากไว้
พ่อเอ่ยได้วาสนาที่เคยมีลาบ่มี
ฮะเพลงใหม่
จะได้ไม่น้อง
อืมโอ้หลายกล้องเถอะเนาะ
สวัสดีค่ะเสียเอโอ้ยปวดโพ
นี่ครับ เป็นจังไดมาฮอดตอนไหนแม่
มาฮอดแต่หมู่บ้าน
โอ้มันนอนบ้านพี่ฟอสอยู่บ่
ก็จะไปได้ไปนอนอยู่อ่าหมู่บ้านน้ำน้ำท่วม
อ๋อ
มาได้เคิงทางก็เลยนอนอยู่ฮักชี่
เออ
แต่วันนี้คง
ยาวยาว
ได้สีอะไรน่ะ
สีฟ้า
ว่าเนี่ยก็สีแบบ
จักแล้ว อันนี้มันหลายสีโพด
โอ้ย คือบ่เอาของข้อน้ำมาลูก เนี่ยขนาดแม่ขนาดแท้ๆแม่ อุดรจ้า
อืม
อุ้ยไอเอไอ
รอบสองทุ่มเป็นต้นไป
มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนเนี่ยอุ้ยมาจากไหนอ่ะ
นะครับจึงมีสถานที่จอด
เอาน้ำมาแจกพอดีพี่
มาจากไหนมาจากไหนเนี่ย
รถเข้านะครับเพียงกันจัก
เอาน้ำค่ะ
อุ้ยมาจากไหนเนี่ย
หน่อยนะครับ เนื่องจากสนาม
เป็นหยัง
แล้วตัวน้องเนี่ย
กีฬา ด้านข้างเวทีลง
บ่เหลือตัวไหนนี่แข็งแรงเอาเลยเอาเลยเต็มที่
ให้พี่น้องที่เดินทางมานำรถเข้าไปจอดได้เพราะว่าฝนตกหนักนะครับ
แข็งแรงแข็งแรง แข็งแรงแข็งแรง
ข้างในมันคือน้ำอะไรอ่ะ
อากาศที่เรื่องถนน
ข้างในมันคือ
เวลา
น้ำน้ำหวานน้ำ
น้ำอะไร
การ
หวาน
เฮ้ยไม่ใช่โอเอที่มีฟอง
ลำบากในการ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่
สวัสดีครับผม
ไปจอด
สวัสดีครับอ่าผู้จัดการศิลปิน
ยึดไปก็
โอ้ย
เอ่อ
ก็ใส่บริการนะครับสำหรับคน
บอกไปเจ้าหยุดหยุดเดี๋ยวนี้
ผู้ใส่น้ำ
ที่
หยุดหยุด
หวานเหรอ
ณตอนนี้ก็ยังมีที่
หยุด
อ่าเป็นจังไหนครับผู้เซน
จอดตรงข้างงานของเรานะครับ
บอกว่าไป
แม่สวัสดีครับ
สำหรับที่
กินข้าวด้วยซื้อ
ญาติพี่น้องพี่น้องชาวบ้านแพงบ้าน
พ่อเลย
พี่บ่าวไม่ใช่เหรอ
น้อยบ้านเหนือนะ
พูน
ครับอันนี้ควรให้บริการพี่น้องนะ
พี่บ่าวดิ
พูน
ครับถ้าเราจะกาก่อสร้างนะครับพี่น้องอันนี้ใครมาก่อนก็ได้จอดก่อน
เอาว่างพี่บอลเปิด เดี๋ยวแป๊บนึง ตั้งขาก่อน
ถ้าเต็มแล้วให้จอดตามไหลทาง
มันเถียงหรือเปล่าขาเนี่ย
อย่าให้มันเดี่ยงนะ
นะครับหรือไหลทางเต็ม
เอามันเถียงนะคะ
นะครับนำไปจอดที่โรงสาวน้อย
ได้อยู่
จะมี
ว่าแม่นไป
ที่อปพล
อันนี้ยังก่อ
บริการฟรีนะครับ และจอดฟรีที่บ้านบอสโจที่สำนักงานสาว
ไปใส่
อันนี้ยังก่อ
น้อยอันนี้
นี่ยังก่อที่เจ้าว่าไหม
พี่น้องก็ต้องว่าย่านไก่ครับที่ไปเอาไปจอดเดี๋ยวจะมีประมาณทุ่ม
อ๋อเชียงคาน อยากไปอยู่
ปอมแปมอยู่ไหน
กว่าๆหรือว่าสองทุ่มจะมีรถสองแถวนะครับวิ่งบริการ
แปมว่าขวดนี้
อยากไปอยู่เชียงคาน
สองคันนะครับ จากบ้านพักสาวน้อยมาที่หน้างานสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้นะครับ จนกว่าจะถึงประมาณตีสองนะครับบอสโจจัดให้มีรถสองแถวสองคันบริการพี่น้องฟรีนะครับคือเต็มเราขี่มาหน้าเวทีเลย มาหน้างานเลยแล้วก็เยี่ยมครับไปไม่ผู้ใดบ่มีหม่องจอดรถเอาไปจอดบ้านบอสโจแล้วก็นั่งรถสองแถวมานะครับพี่น้องอันนี้คือบอสโจบริการพี่น้องครับ
พ่อไปรถก่อนนะ ไปชาร์จแบต
ครับผม
ไปรถก่อนชาร์จแบต
น้ำฟรีน้ำฟรีน้ำฟรีเอาไหมขนมครับขนมถ้าพ่อไปรถ
สำหรับ นะครับถ้าพร้อมแล้วก็ อ่าเรียนเชิญพี่น้องได้เลยนะครับ
ไปพ่อ
ด้านขวามือ อันนี้พ่อ นะครับ อันนี้สนับสนุนจากพ่อแต้มนะครับ พร้อมกับเสียนนท์เจบีบริการขนมจีนน้ำยาฟรี พี่น้องย่างเข้ามาเลี้ยวซ้ายเลยครับอยู่เต็นท์ด้านซ้ายมือของพี่น้องครับ
นมเย็นนมชมพูใช่ไหม
อันนี้ขนมจีนน้ำยาฟรี200กิโลครับ ขอบคุณนะครับพ่อแต้มเสียนนท์นะครับ วันนี้ผู้มีอุปการะคุณในค่ำคืนวันนี้นะครับ ขอบคุณทีมงานฝ่ายช่วยพาม่วนเจบีพาเพลิน วันนี้นะครับเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะครับ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของสาวน้อยเพชรบ้านแพงพร้อมกับ M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยกะทิอร่อยดีนะครับ วันนี้ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลนี้มือนี้มือสุดท้ายมาส่งท้ายปีเก่าพี่น้องฝากต้นมวลความตื่นมือบรรยากาศดีสอดแจ้งคือเก่าเหมือนเดิม
นะครับพี่น้องบรรยากาศนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับด้านหน้าเวทีนะครับบัตรหน้างาน 149 บาทนะครับ หรือผู้ใดสิมาบ่ได้นะครับบัตรออนไลน์นะครับ
เอาอันนี้ก็ตากล้องเราเขาเขาทำกันแล้วเนาะ
140 บาทนะครับเข้าไปที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไม่ดีเลยเอาตากล้องร้านค้าทำแผนด้วยนะครับ
แฟนเพจนะพี่น้อง
เต็นท์ด้านหลังนี้จะเป็นเต็นท์เอ่อมีมีบริการโต๊ะจีนไว้ต้อนรับแขก
ไปเปลี่ยนเสื้อไหม
มันร้อน
นะครับ
จะเพิ่งแป๊บนึง
สำหรับเต็นท์สามหลังด้านหลังนี้นะครับ
บอกแล้วบอกให้ไปอาบน้ำ
บอบอ
เราให้สิ่งนี้ต่างๆนะครับพี่
ทำไมเป็นคนสกปรกโสโครกอย่างนี้
ไม่ใช่กูนี่เป็นมึงจัด
น้องครับเป็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยงาม
โผล่มาชวนไอเอมานั่งเครื่องมา
ทำไมอยากขับรถ อยากขับอยากเหนื่อย
ครับคนเดียวนั่นนอน
สุดยอด น้องชาย
อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้ทำนี้ครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่พี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับ.